ไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกค้าก็ไม่ยอมเงียบโค้ชมีเสียงไหมวันนี้
อะไรครับ
มีเสียงไหมเห็น
มีครับ
นี่
บอกว่าหายป่วยก็เลยไม่รู้ว่าจะมีเสียงไหม
มี พูดได้ครับ
พูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับ
ป่วยเอาคอนเทนต์ไม่ได้ป่วยจริงหรอก
ได้ใช่
เอา
เออ แป๊บหนึ่งนะ เสียงไม่เข้า เฮ้ยไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ย
เช็คเน็ต
ไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ยเอาดี
โอ้โหไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยนะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ตรงกลางเลย
ช่องใหญ่
5 4 3 2
โอเคนะ
เอาไป เอา
ไป
โค้ชวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับช้างยูแชมป์ปี3
ใช่ครับผมก็ดีใจมากเลยครับที่ช้างชวนมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับก็เป็นคนที่ติดตามช้างศึกฟุตบอลไทยอยู่แล้วครับก็เป็นคนที่เล่นบอลด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าอินมากกับงานนี้ครับก็คืออยากมาร่วมงานมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนฟุตบอลของประเทศไทย
จ้ะ
ปกติเรามี
เป็นครั้งแรกเลยครับที่จะมาเจอพี่ๆนักฟุตบอลจริงๆครับนักฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ที่เป็นทีมที่เขากำลังจะไปอังกฤษด้วย
มีไอดอลส่วนตัวไหมพี่โฟร์ทที่แบบเออ
ไอดอลส่วนตัวเหรอครับก็ทุกหลายคนเลยครับที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติวันนี้ก็เจอพี่รีซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีพี่เจชนาธิปก็เก่งครับแล้วก็เห็นเป็นไอดอลครับ
เออ เออถ้าไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นดารานี่อยากจะเป็นนักฟุตบอลไหม
ใช่ถ้าสมมติว่าผมไม่เป็นนักแสดงแบบตรงนี้อะไรเงี้ยผมจะได้ไปเล่นบอลแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
จริงเหรอลูก
เพราะเราก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าพ่อผมก็อยากให้เป็นแบบนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยอาชีพตั้งแต่เด็กๆพาไปฝึกซ้อมพาไปนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
หรือว่าบอกผลงานที่ผ่านมามันเลยทำให้พี่ๆเขาดึงเราเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ใช่ครับก็น่าจะเห็นว่าผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับก็ดีเลยวันนี้ก็ได้มาเล่นฟุตบอลกับไอดอลของ
อ่า
ต้องยิน
วันนี้โค้ชลงสนามด้วยเลยลูก
ลงครับลงครับลงเป็นตัวจริงเลยดีใจมาก
เตรียมตัวมาเอาเตรียมตัวมาขนาดไหนกับการเล่นฟุตบอลด้วย
ก็ <laughs> เพิ่งหายป่วยครับก็ได้พักผ่อนที่โรงพยาบาลแล้วครับก็รู้สึกว่าร่างกายเต็มที่แล้วก็เลยวันนี้
อ่า ฟื้นฟูแล้ว
มาออกกำลังกายครับ
วันนี้กี่ลูกดี
อ่ะ
กี่ลูกครับโอ้ยคือวันนี้คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยก็
อืม
ขอให้ได้บอลก็พอแล้ว
เออเราจะได้แตะลูกบอลไหมวันนี้
เราเล่นตำแหน่งไหนก่อน
นั่นน่ะ <laughs> ไม่รู้จะได้แต่ลูกฟุตบอลหรือเปล่า
เราเล่นตำแหน่งไหนวันนี้
เล่นกองกลางครับเล่นกองกลาง
ของการต้องเข้าใจบอลนะ
ใช่ใจบอล
อาฝากนิดนึงครับ
ครับกิจกรรม
ครับก็ฝากกิจกรรมนะครับ Chang U Champion Cup ปี 3นะครับช้างส่งแชมป์ไปอังกฤษนะครับผมก็อยากจะมีส่วนร่วมไปอังกฤษเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆครับสนับสนุนเด็กฟุตบอลเด็กนักฟุตบอล
นี่อ่านเลยเนาะ
ของประเทศไทยครับเพื่อที่จะไป
เออ
ไประดับ international อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากวันนี้ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับ
เออ อ่ะมาที่อาการลองโฟร์ทหน่อยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เพิ่งหายป่วย
อะไรครับ
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงบ้าง
ก็ร่างกายดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าก็จะมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันจะไม่ฟื้นฟูเต็มที่ครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายอะไรโอเคแล้วครับ
ป่วยเป็นอะไรครับลูก
ป่วยเป็นโรค เอ้ยไม่ใช่เป็นโรคเป็นแบบ อาจจะเป็นพักผ่อนน้อยครับ
เออเหมือนไวรัสอะไรอย่างงี้
ใช่พักผ่อนน้อยใช่แล้วมันรวมกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาบอกว่าเรามีอาการตั้งแต่วันที่เราออกงานอีเวนต์แล้วใช่ไหม
คุณหมอบอก
ใช่ครับก็วันนั้นกลับจากถ่ายหนังพอดีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปทำอีเวนต์แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นก็เลยแบบป่วยหนักเลย
โฟร์ทไปเช็คร่างกายคุณหมอแล้ว
ใช่ครับ
คุณหมอว่าอะไรเป็นอะไร
ก็เป็นแบบพักผ่อนน้อยแหละครับแล้วก็มีแบบอาการนิดหน่อยแต่ว่าโอเคขึ้นแล้วครับ
แล้วตอนนี้เราจัดตารางงานให้มีการพักผ่อนมากขึ้นหรือยัง
ก็ไม่ได้หนักมากครับ ก็จะเป็นต้องแบบ cancel ไปบางงานจริงๆครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำได้แล้วครับ
พี่โฟร์ทตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงลูกที่มันแสดงอาการทำให้เรารู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
คือนอนใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนแล้วรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็ตัวร้อนแบบร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วหนาวก็เลยแบบแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เลย
อืม เออ
ขับไปโรงพยาบาลเลย
ไข้ขึ้นสูงไหม
สูงมาก
เท่าไหร่ครับทุกวันนั้น39เลย
138
โอ้ อะไรไข้138เลยเหรอโฟร์ทอยู่มาได้ไงเนี่ยเออ
ความดันความดันความดัน
ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าเราเล่น
อ่ะรอเล่นรอเล่น
ไข้เท่าไหร่ 39
2,400ประมาณ
2,400
2,438
โฟร์ท ไข้
อุณหภูมิ
เซลเซียส you know เซลเซียส
อ๋อถ้าจะเป็นไข้ก็เป็นไข้ที่ชนนะครับ
อ่าไม่ใช่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นไข้เธอไม่ดาดอะไรแบบ
ว่างไหมป่วยต่อได้เลยนะ
คือตอนนี้มันถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่
อ่ะตอนนั้นคุณแม่ว่าไงบ้างตอนที่แบบว่าเราเป็นหนักต้องรีบให้คุณแม่พาไปโรงพยาบาล
แม่ก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยครับก็น่ารักมากแม่ก็แบบพาไปดึกๆตอนนั้นดึกๆเลยแม่ก็นอนเฝ้าตั้งแต่เย็นยันเช้าเลยครับก็
แม่เขาตกใจไหมตอนนั้นเพราะเป็นช่วงดึกด้วย
ใช่ครับแต่แม่ก็แบบไปแป๊บเดียวก็หลับแล้วก็หลับคาเตียงโซฟาโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้แฉแม่อีกเหรอ
ใช่แต่น่ารักของ
อันนี้คือหลังจากนี้มันต้อง balance งานเพิ่มไหมพี่โฟร์ทเพราะ
ต้องหาเวลาพักผ่อน
ก
ว่ามัน็งานหนักไปช่วง
ใช่ครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง
ต้องลดงานไหมครับลูก
ไม่ต้องลดครับคือต้องเพิ่มครับเพราะว่าถ้ายิ่งเพิ่มงานยิ่งมีกำลังใจในการทำงาน
อ่า ต้องเพิ่มงาน อ่า
ยิ่งแบบว่าทำให้สุขภาพดี
โอ้โห
ใช่ไม่ต้องห่วงครับคือร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้วครับผมแค่มีปัญหาเรื่องเจ็บคอนิดหน่อย
เออ เออเออ
ใช่แต่ว่าสามารถ งานมาติดต่อมาได้เหมือนเดิมครับ
แต่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนี้อันนี้คือหนักสุดหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยไหม
ใช่ครับในช่วงที่ปี2 ปีที่ผ่านมา
เออ
คือไม่ค่อยป่วยเลยครั้งนี้คือหนักจริงๆครับ
เออมันคงวีคจะสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับร่างกายอ่อนแอ
พี่
เออ
พี่โพสอ
ใช่
ก็กลาย
ยู่โรงพยาบาลกี่วัน
อยู่โรงพยาบาลน่าจะวันสองวันครับ
อืม
ใช่
คุณหมอห้ามอะไรไหมว่าเออถ้าออกมาแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
คุณหมอห้ามมีความรักครับสำหรับช่วงนี้
อ๋อ มัมมี่ก็ห้าม
ใช่ห้ามมีความรัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับความรักมาตอบสิ
มันแปลกๆอะคำตอบวันเนี้ยฮะ
เราเล่นหายป่วยแล้วไงอยากให้รู้ว่าหายป่วยแล้วจริง
คือช่วงป่วยเราไม่ทำอะไรนั่งอ่านพวกคติคำประจำใจนั่งอ่านอะไรอย่างนี้เลยเนาะมุกเมิร์ก
ๆใช่ ก็ ก็นั่งหามุกเสี่ยว
เออ
มุก
พี่โพสเหตุนี้หรือเปล่าทำให้แม่ต้องไปนอนเฝ้าอะไรในทุกๆการถ่ายทำ
เออทุกกองอะไรเงี้ย
งาน
เออใช่คือ
เรากลัวป่วยหรือว่าเรากลัวอะไรลูก
ขอบคุณแม่มากเลยเพราะว่าไปเชียงใหม่แม่ก็จะไปเฝ้าที่กอง
เออ
แล้วกองมันเลิกดึกมาก
เออ
ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ก็มีแม่ก็เลยนั่งเฝ้าก็นอนเฝ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออแล้วเราจริงๆแม่ไปเฝ้าเพราะอะไรเราเรียกร้องเองหรือแม่ไปเอง
แม่ไปเองครับแล้วผมที่ผมบอกว่าเออผมไปได้โอเคแต่ว่าแม่ก็บอกว่าเอออยากไปดู
แต่ที่รับสารมา
ไม่ ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศกองนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่กลัวไม่กลัว
แต่ที่รับสารมาเหมือนกับว่าโฟร์ทกลัวอะไรหรือเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัว
กลัวผีไหมลูก
ไม่กลัวผีครับกลัวแต่คน
ไม่กลัวผีแล้วห้ามพูดถึงเหรอ
ใช่ครับ
พูดถึงไม่ได้เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
พูดถึงผีไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความรัก
อื
ใช่
มจ้า
ใช่
นะ
ผีอะไรนะ
เดี๋ยวมีเจอความรัก
ใช่เดี๋ยวเจอความรักกลัว
เออ
กลัวผีอะไรที่สุดนะบอกเขาสิ
อะไรครับ
กลัวผีอะไรที่สุดตอนนี้
กลัวพี่อ่ะ
อ่ะ
กลัวพี่อ่ะ
กลัวผีอะไรที่สุด
ก็พี่ผีนักข่าว
เดี๋ยวไม่ตาย
แต่จริงๆก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหม
เออ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมีคนเยอะไปหมดเลยมีแบบเพื่อนเล่นมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ
เออเพราะฉะนั้นผีก็สามารถมาหลอกเราได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่อนุญาตให้หลอกนะครับ
แต่พอแม่อยู่ได้อุ่นใจไหม
อุ่นใจอุ่นใจครับผมเวลาแบบพักกองอะไรเงี้ยตอนเช้าๆยังไม่ได้ถ่ายตอนเย็นไงแม่ก็จะพาไปเที่ยวพาไปกินอาหารเหนือพาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นให้แบบเออให้มันหายป่วยอาการดีขึ้น
เออเอาบอกแฟนๆหน่อยให้หายห่วงหน่อยว่าหลังจากนี้โค้ชไม่ป่วยละ
ขอร้องนะครับผมเออขอร้องนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าผมหายแล้วจริงๆครับ
เออ
แค่เสียงอาจจะดูป่วยเออเพราะว่าเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับแต่ว่าอาการร่างกายสุขภาพเต็มร้อยแล้วครับ
เออ เออ
ดูได้จากวันนี้เลยเดี๋ยววันนี้วิ่งให้ดู
นี่ เป็นลมแน่นอน
ได้ ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
โฟร์ทอยาก
งานเงินเข้ามาได้เต็มที่
งานเงินเข้ามาได้นะครับเข้ามาแบบถาโถมเข้ามาเลย
เออ
เตรียมพร้อมรับงานนะครับผม
โฟร์ท
เออ
คอนเสิร์ตหน่อยคอนเสิร์ต
อ่า
คอนเสิร์ตไหนครับอ๋อ LL ใช่ไหมก็กำลังจะถึงแล้วครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับมี
LL
ปีนี้มีหลายคู่มากครับเป็น10กว่าคู่เลยใช่เพิ่มมาอีก2คู่เลยครับ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยเออเต็มไปหมดเลย
พอเห็นหมู่มวลแล้วเป็นไงความปั่นป่วนความ
ใช่ความวุ่นวายจะมันเกิดแน่นอนครับ
ซึ่งจะเกิดจาก
ซึ่งเกิดจากโฟร์ทเอง
แต่ปีนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างในการ
ใช่ วาง plan นะครับ
อยากทำโชว์ในแบบไหน
ก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆครับว่าจะโชว์กับใครอะไรยังไงแต่ว่าอยากเต้นแน่นอน
อ่าอ๋ออันนี้เตรียมแล้วเหรอเรื่องเต้น
ใช่ยังไงก็เต้นครับ
อ่า
เป๊ะอยู่แล้ว
ใช่
โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณครับสวัสดีครับ
บ อินเสิร์ตครับลูกอ่ะพี่โฟกัสพี่พีชหน่อยนะ อย่าหันหน้าตลกอย่าหันหน้าตลกเออ เออ
นี่แต่